มาในส่วนของการขับเคลื่อนโดยเฉพาะองค์ความรู้ OTOP สู่การแข่งขันกันบ้างนะคะ จังหวัดยะลาส่งเสริมกระบวนการเครือข่าย องค์ความรู้ผลักดันผลิตภัณฑ์ OTOP สู่การแข่งขันทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศค่ะ ที่โรงแรมยะลาแกรนด์พาเลซนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธาน เปิดโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่าย องค์ความรู้ Knowledge Based OTOP KBO กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเครือข่าย KBO จังหวัด โดยมีคณะกรรมการเครือข่าย KBO จังหวัด ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่ผ่านการคัดสรรสินค้าระดับ 1-3 ดาว ประจำปี 2565 เข้าร่วม กิจกรรมมีการให้ความรู้และวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ การพัฒนา และสร้างสรรค์นวัตกรรม การตลาดออนไลน์ เช่น ฝึกปฏิบัติการถ่ายภาพ การสร้างคอนเทนต์ การสร้างแบรนด์ และสร้างมาตรฐาน รวมไปถึงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์
ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้ขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ด้วยการส่งเสริมและก็สนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ควบคู่ไปกับการตลาด รวมทั้งจัดตั้งเครือข่าย KBO จังหวัด เพื่อให้สถาบันการศึกษาภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน เครือข่ายผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ปราชญ์ชาวบ้านได้มีการผนึกกำลังองค์ความรู้ พัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการ ในการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เป็นที่ต้องการของตลาด สร้างนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็เชื่อมโยงสินค้าจากชุมชนสู่ตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ